ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในบริเวณสตูดิโอหนึ่งนะคะ สตูดิโอที่จัดงาน Open House นะคะของภาควิชาวารสารศาสตร์ค่ะ และตอนนี้นะคะเป็นในส่วนของช่วงบ่ายแล้วค่ะ น้องๆ ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้ว
ก็ดูจากนะคะรอบๆบริเวณนี้ก็มีน้องๆเข้ามาเยอะมากพอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วยเสียงคึกคักเลยค่ะเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกนะคะน้องๆหนึ่งในคนที่เข้ามาอยู่ในภาควิชาเราค่ะ
ใบเซ็นชื่อของเด็กวารสารอยู่ไหนคะน้องๆอย่าหยิบไปนะคะไม่ใช่ใบโบรชัวร์นะคะลูก
ขอโทษนะคะน้อง
ชื่อพวกพี่นะคะ
พี่เห็นน้องเนี่ยมาอยู่ตั้งนานแล้วใช่ไหม
ครับ
ใหม่นะคะใครสนใจ
มาทำอะไรที่นี่คะ
จะมานั่งพูดคุยกับพวกพี่ได้เลยนะ
ก็มาทำอะไรในที่นี้บ้างวันนี้
ไม่อายนะคะลูกเข้ามาเลย
อืม มา ศึกษาข้อมูลครับ
ได้เยอะ
และ
เรื่อง
แน่นอน
ชอบ
เกี่ยวกับข้อมูล
ค่ะได้เยอะมากๆได้ได้เงินเยอะอะค่ะ
อะไรที่สุดในนี้
ชอบอะไรที่สุดชอบตรงเนี้ยครับถ่ายปกครับ
จะ ไม่ค่ะ
ทำไมเราถึงชอบการถ่ายปกนิตยสาร
พูดค่ะว่าเราจะปีสี่เราจะจบแล้วคุณอย่าพูดสิ
สนใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ชอบชอบชอบดูพี่เขาถ่ายรูปมากกว่า
เดี๋ยวคุณจะไม่จบ
โอเคค่ะแล้ววันนี้ในบรรยากาศภาพรวมของคณะนิเทศเป็นยังไงบ้าง
คุณไม่พูด คุณเบียร์
ก็คึกคืนดีครับ
คือเนาะแล้วถ้ามีโอกาสจะมาอีกไหม
ไม่ต้องเศร้าค่ะมีแต่ดราม่า
มาครับ
โอเคค่ะ
ขอร้อง
ขอบคุณนะคะ และนี่เป็นความรู้สึกนะคะของน้องส่วนหนึ่งนะคะที่เข้ามาในภาควิชาวารสารศาสตร์ค่ะ ชนานันท์ถ่ายภาพชุนชนกเจริญทรัพย์รายงานค่ะ